อ้าวสวัสดีพี่น้อง อันนี้ก็อยู่ที่ ss สองร้อย งานซ่อมบำรุงลงนาปีนะครับบายช่างจูนสมอง นี่นะครับเปลี่ยนเกลียว เกลียวเข้ารีบครับ
กข กขกำลังจะเริ่มแล้ว
สึกสึกไปมากเลยครับ นี่เปลี่ยนตัวใหม่เลย ซื้อใหม่ทั้งเส้นนะครับ เกลียวเข้ารีบแล้วก็ เกลียวขึ้นอุ้ม เปลี่ยนใหม่นะครับตัวนี้ลูกปืนแตกเฉยๆนะครับลูกปืนแตกเฉยๆแต่เราเปลี่ยนไปเลยนะครับ สายพานยกยกชุดทั้งคัน นะครับ ทำเองครับ บายช่างจูนสมอง โอ้ ก็ยังย่นถั่วย่นบวงกันสิระบาด นะครับเอเดสองร้อยเดี๋ยวมาดูรายการกันนะครับว่าทำอะไรกันบ้างนะครับก่อนลงนาปีตัดโซ่ออกข้อหนึ่งโซ่คอนะครับ ตัดโซ่คอออก ข้อหนึ่ง นะครับ เปลี่ยนสเตอร์ เปลี่ยนสเตอร์หลังขวา เป็นของรุ่นใหม่ไปแล้วครับลายใหม่เลยนะครับตัวนี้ลายใหม่สองพันยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ เปลี่ยน ตุ๊กตา ตุ๊กตาข้าวดีขึ้นอุ้มอุ้มนะครับ เปลี่ยนสายพานยก ชุด ไซโลข้าวดีไซโลข้าวลีบเช็คหมดครับ ยังใช้การได้ดี นะครับแบตเตอรี่ สามปี ยังใช้การได้อยู่ ครับ มาดูฝั่งนี้กันบ้างทำอะไรบ้าง เปลี่ยนหมดครับ สายพานยังไม่สึกนะครับแต่เปลี่ยนหมด สายพานพัดลมหน้าเครื่องเปลี่ยน เกลียวข้าวลีบเปลี่ยน สายพาน สายพานตัวเดินเปลี่ยนสายพานยกคอเปลี่ยน นะครับเช็คลูกปืน ไม่มีแตกครับ อ้าวตัวนี้ทำไมหลวมๆไม่แตก ไม่แตกนะครับ สายพานขึ้นตู้ไม่แตก ไฮดรอลิกสายไฮดรอลิกมีซึมครับแต่ซึม เอ่อ เส้นไหลกลับ ไม่มีปัญหา cable tie รัดไปเรียบร้อยแล้วครับ อยู่ สายรัดรัดไปแล้ว ข้าวลีบปีที่แล้วมีปัญหาตัวนี้นะครับ ท่อข้าวลีบ สึกครับเปลี่ยนยกเส้น นะครับ ช่วงล่างฝั่งนี้ไม่มีปัญหา รูลุงรูเลอร์ไม่มีแตก ตึงใหม่สายพาน ปุ๊บตู้แต่งเรียบร้อย น้ำเตยเอาออก สายพานคอ สายพานขึ้นคอเปลี่ยน นะครับ โอ้หลายรายการ นะครับ ss สองร้อยของเรา มา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ